ค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องkawtooชาแนลกันอีกแล้ววันนี้หนูมาเล่นปลากัวกันนะคะทุกคน ไปเริ่มกันเลย โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วเวลาหนูเล่นปลากัวเนี่ยโทรศัพท์หนูจะเร็วขึ้น นะคะทุกคน อันนี้คือเหยียบได้เลยนะคะในโทรศัพท์หนู อึ๊บ ก็แตก เร็วมากวันนี้ เราไม่ได้เล่นแมปเหมือนใครทั้งสิ้นโอ้ย เห็นไหมเนี่ยเราแตกเลย เพื่อนอยู่บนนั้นกันเยอะมากอะทุกคน ไปกัน โอ้ยเห็นไหม ดูสิทุกคนเราจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย อย่าตายนะไป one two three ไป ไปเลย ชุบ ชุบ อันนี้เป็นม้วนแบบเร็วๆนะคะทุกคน เราไม่ได้เล่นแบบตามใครโอ้ยมันอยากให้คนอื่นตายนะว่าสั้น แล้วมึงก็จะตายด้วย พูดคำหยาบตบปากปุ๊บ ตบแล้วตบไม่ได้ถือเกมอยู่ ไปสิ ขึ้นไปก่อน มาเจอคนแกล้งคนน่ะ เราเกือบชนะแล้ว แต่ละครแกล้งตัวละ กูลงไปก็ได้ มันชอบแกล้งคนอื่นน่ะ เดี๋ยวเข้าแมปใหม่เลยบ้า เป็นบ้าบ่ แกล้งคนอื่นไปเรื่อย อันนี้จะเงียบหน่อยนะ กูไม่เล่นก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าใหม่นะคะ ไม่อยากเจอไอ้หน้า หน้า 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 หน้าดำแล้ว ไม่อยากเจอไอ้หน้าดำแล้วนะคะ มันไปแล้ว เราไม่เจอมันแล้วค่ะทุกคน ดีใจ อ้าว โดนตอนไหนวะ คือก็ไม่รู้นะ ป่ะ เริ่มต่อ เรานะคะ หาแมปอะไรไม่ได้อย่างนั้นเนาะ ข้อมูลเต็มอีกแล้ว เต็มไปไหน ใครที่ถ่ายในโทรศัพท์นะคะ ต้องลบข้อมูลให้ดีก่อนนะ เพราะเดี๋ยวข้อมูลเต็ม อันนี้เราไม่ต้องกระโดดนะคะ แต่ว่าตายบ่อยมาก คือเราตอนนั้นเราใช้มายากลนะ ไปกันต่อกันเลยค่ะ ไปกัน เย้ไม่เจอไอ้หน้าดำแล้ว ไปกันเลยนะคะทุกคน คิดว่าตกไปแล้ว สีเหลืองนะคะ สีเขียวนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีแดงนะคะ ทำไมถึงพี่รู้ ก็เพราะว่าเคยเล่นมาก่อนนะคะ แล้วก็ กดไปมั่วๆแล้วค่ะ แล้วมันก็ได้ ทุกคนลองโดนมั่วๆดูนะ แล้วมันจะจำได้เลย อุ๊ยแต่แบบ โอ๊ย มันตกก็หงุดหงิดว่ะ เนี่ย บอกแล้ว เวลาใครทำให้ฉันหงุดหงิดอะ ฉันจะเป็นอย่างนี้แหละ ไปต่อกัน ตุ๊บ อะตุ๊บ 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 <laughs> โอ๊ย มันชอบขึ้นมาตลอดเลย จะขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอละตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องkawtooชาแนลนะคะ บ๊าย